โอ้วันนี้ ฉันหนีออกมาจากคุกได้และฉันเอาสารแอลกอฮอล์ไม่ใช่ เอาอะไรก็ไม่รู้มันเรียกว่า เอ ซี ไอ ดี ฉันจะเอามาฆ่าคน เพราะคนพวกนี้มันมาฆ่าฉันก่อน ตัวขาดเลยเป็นไง <coughs> โรบอท แก ทำฉันไม่เข้าหรอกเพราะฉันเป็นหุ่นยนต์แต่แกเป็นหนังนะ แกโดนความร้อนไม่ได้แกโดนความร้อนแกก็จะโดนเผา อ้าวชิง เห็นไหมฉันบอกแล้วเฮ้ยแกนี่กากจริงๆ เฮ้ยฉันก็เตะให้เลยเตะดิชิงอุ้ย วายฉันไม่เป็นไร เออเป็นไงตายแล้วอุ้ย เออฝากไว้ก่อนเถอะ แกไม่รอดแน่แกทำเพื่อนฉัน เพื่อนฉันไอ้ ตายอย่างง่ายเลยนี่หว่าไอ้ตัวเนี่ย แกเป็นใครเนี่ยฉันจะขโมยสารของนาย เห็นไหมฉันขโมยมาได้แล้วแกทำของฉันพัง โอ้ ฉันกลายเป็นข้าวโพดเผาเออ โอ้ สวัสดีเพื่อน ฉันไม่จำหน้านายไม่ได้เลย อ่านี่มันความร้อนอะไรกันเนี่ย อ่า โอ้เพื่อนฉันชายเพื่อนตาย สวัสดีฉันคือแก้วมังกร ฉันมีปืน แกจะเปลี่ยนมือให้กับฉันไหมไม่อะมือนี้มันโหดงั้นแกตาย ทำไมมันยิงไม่เข้าวะนี่มันเป็นอะไรวะ โอ้แกไม่รู้หรอกฉันคือมนุษย์ต่างดาว ฉันว่าฉันเอาปืนนี้ยิง ทำไมแกไม่ตายมันก็บอกแล้วฉันเป็นต่างดาว งั้นแกต้องโดนปืนนี้เป็นปืนที่โหดที่สุด แกฉันขอให้แกตายแล้ว เพราะนี่คือปืนฉีดน้ำที่โหดที่สุด อ๋อแต่มันโหดนะดูดิเนี่ยมันฉีดคนนะมันฉีดคนอ่ะแล้วมันจะ โดนเผา ทำไมแกไม่ตายแกเป็นต่างด้าวจริงๆเหรอ ใช่ฉันเป็นต่างด้าว เออ ฝากไว้ก่อน แก้วมังกรนี่มันเลือดเยอะจริงๆ สวัสดีฉันวิ่งหนีมาจากซอมบี้ได้สวัสดี เฮ้ยแกสวัสดีอะไรชิง ฉันเพิ่งจะมาเจอเพื่อนคนเดียว สวัสดีครับสุดหล่อ คุณเป็นใครครับ ผมเป็นคนบ้าครับ โอ้ สุดหล่อนี่มันตายง่ายจริงๆ โอ้ผมคือเมลอนแมน เมลอนคือแตงโม อันนี้มันกระถาง แกต้องไปตายด้วย แกคือกระถาง โอ้ยคนสมัยนี้มันตายง่ายจริงๆเฮ้ยแกห้ามฆ่าฉันเพราะฉัน เป็นแผนกวิญญาณเกา อู้หูหู อู้ ว้าว แก ฆ่าเพื่อนฉันมาหลายคนแล้วไงแกก็ตายอยู่ดีชิง อู้ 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 ตูมเฮ้ยนี่มันอะไรกันระเบิดจากใครวะ ที่ขี้เกียจหันพี่ดูเอ้ยใครวะติ๊ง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  ไม่ตายเลย มันเป็นใครวะทำไมมันไม่ตาย ไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใคร วู้ ไปเพื่อนเออ มัน ฉันเป็นไรเนี่ยทำไมโลกนี้มัน แปลกจัง โอ้โหก้อนอะไรเนี่ย ไม่ตาย ตอนนี้แกยังไม่รู้ว่าแกน่ะเป็นคนบ้า อู้ โอ้ย โอ้ยแล้วมันใครวะอย่างอยู่สูงจังวะฉันคือประธานาธิบดี จากโซเวียต ฉันจะมาฆ่าเจ้าเพราะเจ้าฆ่ามาหลายคนแล้ว นี่จะฆ่าได้หอบสุดคู่ใจชิง ว่าแกตายแน่แกตายแน่ไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วแกน่าจะตายก่อน อู้ก็นอนเป็นประธานาธิบดีก็ตายอ่ะ โอ้ทำไมคนมันตายง่ายจังวะประธานาธิบดี ขอฉันคือลูก โอ้ฉันคือ Tomato Man แกไม่รู้หรอกว่าฉันคือใคร ฉันคือคนที่โดนตัวเองฉีดยาอะไรก็ไม่รู้ใส่ตัวแล้วฉันไม่มีวันตาย แกก็น่าจะโดนแล้วฉันก็ตัวใหญ่ขึ้น กลายเป็นไททัน Tomato Man เฮ้ยนี่มันใครแกต้องโดนฉีดยานี่ อะไรวะเหมือนมดกัดเลยเฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะแกยังไม่รู้หรอกว่าฉันอะ ฉีดยาที่แกโดนเข้าไป ฉันจะฆ่านาย ขโมยของ วู อุ้ยแกจับฉันทำไม อุ้ยแกจับแขนฉัน แกตายหรือยังยังไม่ตายใช่ไหมถึงถึงถึง แกยังไม่ตายฉันจะบีบคอ เจ้าให้ระเบิดตู้มาเลยจะบีบแล้ว สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์แกยังไม่ตายตู้ม หัวสารหายไปหมดแล้วโอเคยังไม่หายฉันหัวร้อนมากตอนนี้ฉันหัวติดไฟเลยเพราะแกน่ะมาทำฉัน ตู้มกระเด็นไปแล้วโทมิโต้แมนนี่มันโหดจริงๆแกฆ่าฉันได้ไงเนี่ย ฉันรู้สึก เจ็บ อุ้ย แขน ฉันมันกลายเป็นสีดำ นี่ฉันได้แขนใหม่แล้วเนี่ยแขนฉันดูกากจัง ฉันได้แขนจิ๋ว ไอ้แขนจิ๋วนี่มันจะช่วยฉันได้หรือเปล่า เราน่าจะต้องทำให้มันยาวขึ้น สวัสดีเพื่อนทำไมแขนเพื่อนเป็นแบบนั้นฉันไม่รู้ตอนนี้ฉันเป็นอามาตะ เออนั่นมันยาอะไรอ่ะ เออเออ แกยังไม่รู้หรอกฉันคือโทเมโทแมนคนเดิมตอนนั้นฉันเผลอกดลบตัวเอง ยาของฉันมันยังไม่ออกฤทธิ์ ฉันจะขยายตัวเองให้ใหญ่บึ้มเลย เองก็จะได้รู้ว่ามันดีแค่ไหน นูแกจะหยิบฉันอีกรอบหนึ่ง อุ้ยฉันจะหยิบแบบนี้แหละชิงชิงอุ้ยแกยังไม่ตายอีกฉันจะพุ่งตัวลงน้ำตูม เอ้ยแกยังไม่ตายฉันจะระเบิดตุ้มทั้งเมือง เลย ตุ้มตุ้ม ตุ้ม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  ตุ้ม ตุ้ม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  โอ้ตอนนี้แกตายหรือยัง สำนึกหรือยังแล้วไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย เออผมเป็นคนก่อนหน้านั้นที่โดนต่อย ผมโดนยานั้นเข้าไปด้วยผมก็เลยมานอนอยู่ตรงนี้โอ้ยแอนแกน่ะต้องโดนลบทิ้ง อู้ เลิกปล่อยฉันได้แล้วฉันจะฉีดหัวแกฉันจะเอายาเข้าไป จะฉีดไม่ได้หรอกฉันจะพาแกไปห้องทดลอง นี่ห้องทดลองแกฉันจำได้เข้าไป แจมโบ แกน่ะต้องสำนึกผิดได้แล้วที่แกทำกับคนจะฉีดแกด้วยยานี้เหมือนเดิม ไม่ อุ้ย ทำไมแกยังไม่ตายเพราะฉันยังมียานี้อยู่ อุ้ยฉันรู้สึก แขนของฉัน โดนฉีกขาด มันมัน โดนฉีกขาด โอ้ตอนนี้ฉันมีแขนเทียมที่สามารถยิงปืนกลได้ แบบ ยิงตัวเองเลย ไปมันยิง เฮ้ยทำไมมันยิงฉัน เฮ้ยฉันรู้สึกแปลกๆสวัสดีจ้ะ โอ้อวสาน โอ้โหฉันยังรอดอยู่ตอนนี้มันปืนกลใครวะเนี่ยน่าจะได้ราคาดี แกไม่ต้องมาขายฉันแกไปลงนรกเถอะ ทำไมฉันต้องมาโดนแบบนี้ด้วยฉันก็แขนหายไปข้างนึง เออฉันกลายเป็น spinner ไปแล้ว โอ้ฉันกลายเป็น spinner ที่วิ่งเร็วมาก โอ้ฉันรู้สึกแปลกๆ แกก็น่าจะสำนึกผิดแล้ว เพราะแกน่ะ เป็นคนโรคจิตแล้วแกก็มาฆ่าคนอื่น และนี่คือดาบที่ฉันไปซื้อมาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ฉันก็จะเอามาฆ่าคน สวัสดีครับ แกสวัสดีใครพูดให้มันดีๆหน่อย ชิง ดูดาบตอนนี้แกแทงไปคนเดียวมันก็กลายเป็นเฮ้ยโชคดีแกฆ่าฉันไม่ได้ เว้ยมันฟันไม่เข้า อู้แกฆ่าฉันไม่ได้เพราะฉันเป็นหุ่นยนต์ จริงเหรอแกไม่รู้หรอกว่ามีแผงซองอยู่ข้างหลังอะไร เห็นไหมฉันไม่เป็นไรเลยเพราะแกน่ะไม่รู้เรื่อง นั่นไงนั่นคือแผนสองนั่นก็คือปืนกลของฉัน อุ้ยแกตายหรือยังเนี่ย ตอนนี้ ฉันรู้สึกแปลกประหลาดมาก พี่โฟมันอะไรน่ะ
โอเคแล้วตอนนี้ก็ได้จบแล้วขี้เกียจทำต่อแล้วอ่ะขี้เกียจทำต่อมันก็นานเลยอ่ะ <laughs> นี่มันอะไรอ่ะ